วันนี้เราจะใส่แครอทด้วย เหมือนจับฉ่ายนิดหน่อยเพราะว่าจะได้มีผักเยอะ แล้วก็ใส่มะระด้วย คือวันนี้มะระเยินมากอะทุกคนดูดิ เอาไส้ออก แทน มะเขือเทศนี้นะสำหรับทำโควกวยฉ่ายคือ the best ลองมาทุกอันแล้วอันใหญ่ๆ อันเรียวๆ อันอะไรเงี้ย อันนี้เปรี้ยวสุด คือโควกวยฉ่ายต้องการรสชาติเปรี้ยว ครัวเล็กๆของเรา จะไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำอาหารนะคะช่วยซ้ำ ของที่ตอนนี้นะคะ หั่นได้เนาะก็ นี่ bitter melon นะคะ คือมะระ อันนี้มีหัวไชเท้านะคะ แครอทแล้วก็ cherry tomato ก็อันนี้ใช้ซ้ำที่หลังแล้วก็หั่นไว้เมื่อกี้เนาะ เห็ดหอม เราใช้เป็นกระดูกอ่อนนะคะหมักกับน้ำมันหอยซีอิ๊วเนาะแล้วก็เกลือน้ำตาลนิดเดียวอะค่ะ นี่หมักให้เข้าเนื้อนะหอมมากเลย ไปกันเลย น่ากินมาก